ทธ์จันทร์โอชา มีปัญหากัน และพูด ดูถูกว่าพลเอกประยุทธ์ไม่สามารถ ปกป้อง ลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาได้ สิ่งที่ จตุพรพูด เป็นเรื่องของเหตุการณ์ เมื่อเกิดขึ้นที่เกิดเมื่อปี 2553 ผมขอให้พี่น้อง ได้ฟังว่าไอ้จตุพรมันสำราญออกมาอย่างไรพี่น้องครับพี่น้องจะได้ฟังได้
ที่จะมาเจรจาด้วย ผมไม่รู้ว่าพลเอกประยุทธ์เป็นคนที่มีเกียรติหรือเปล่า เพราะถ้าคนมีเกียรติยศจริง จะต้องไม่ทำตัวเหมือนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เหตุการณ์ปราบปรามเข่นฆ่าเสื้อแดง 10 เมษายนถึง 19 พฤษภาคมปี 53 คดีความทั้งหมด รายชื่อนายทหาร ที่เกี่ยวข้องกับการปราบปรามเข่นฆ่าประชาชน 21.89 ความตายในขณะนั้น คนที่ส่งรายชื่อให้DSI ชื่อสุเทพเทือกสุบรรณ เพราะขณะนั้น มีการไม่ไว้วางใจกัน ระหว่างรัฐบาลของสุเทพ และ ฝ่ายของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ถามว่า DSI นายธาริตเพ็งดิษฐ์ จะรู้หรือครับว่า ใน 21 จุดความตาย นะครับของคนเสื้อแดงขนาดนั้น 89 ศพ มีนายทหารชื่ออะไร นะครับและมีคนเสื้อแดงตายชื่ออะไร ที่ผมนำไปอภิปรายในสภาเนี่ย ก็เพราะสอช.โดยสุเทพเทือกสุบรรณ เอาชื่อให้ธาริตเพ็งดิษฐ์ พูดง่ายๆว่าทำคดีป้องกันดักทหารเอาไว้ ถ้าพลเอกประยุทธ์เป็นชายชาติทหาร นายสุเทพจะกล้าทำกับพลเอกประยุทธ์อย่างนั้น นายจตุพรจะมีเกียรติหรือไม่มีเกียรติ ในสายตาของพลเอกประยุทธ์ แต่ถ้า ถ้าผมนะครับได้ร่วมกระทำการใดๆเช่นเดียวกับพลเอกประยุทธ์ร่วมกับนายสุเทพฆ่าคนเสื้อแดง แล้วมีการส่งรายชื่อลูกน้อง ไปให้ถูกดำเนินคดี แล้วปรากฏว่า คนที่เป็นผู้บังคับบัญชาไม่สามารถปกป้องลูกน้องได้ ผู้บังคับบัญชาคนนั้นอย่าว่าแต่เป็นคนที่มีเกียรติเลย ในสายตาของคนที่ไม่ได้มียศถาบรรดาศักดิ์อย่างผม ผมเห็นว่าเขาเป็นคนกระจอกที่สุด
คือต้องให้พี่น้องได้ยินได้ฟังได้เห็นด้วยตัวเอง และพี่น้องก็จะได้ คิดได้ด้วยตัวเองว่า ไอ้คนสารเลวอย่างจตุพรพรหมพันธ์เนี่ย มันโกหกได้ทุกเรื่อง มันเตือนได้ทุกเรื่อง สมเหลือเกินที่มันมาเป็นคู่บุญของยิ่งลักษณ์ชินวัตรนางตอแหลแห่งประเทศไทย ที่จริงต้องไม่บอกว่าคู่บุญนะครับมันคู่บาป สมกันเหลือเกิน มันเหมือนกับผีแห้งกับโลงผุเลยคู่นี้ พี่น้องทั้งหลาย ในวันเดียวนี้แต่ว่าลุงผู้ใหญ่เขาหาคลิปให้ผมไม่ทัน แต่ตอนเวลาบ่าย 3 โมงตรง นายจตุพรพรหมพันธ์ ประธานนปช.คนใหม่เนี่ย ก็ได้ออกทีวี ช่องเสื้อแดง ทีวีแดง แล้วก็บอกว่า พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบก จับมือกับสุเทพเทือกสุบรรณล้มรัฐบาล แล้วก็ด่าว่าพลเอกประยุทธ์กระจอกที่สุด ถ้าทำรัฐประหารเมื่อไรจะเจอกับมันจตุพรมันว่างั้น แล้วก็พูดอีกว่า พลเอกประยุทธ์ตาไม่ดีแล้วก็หูไม่ดีอีก บอกเลยว่า พลเอกประยุทธ์ ถ้าจะยิง มันจะเดินมาให้ยิง แล้วก็ด่าพลเอกประยุทธ์ว่าเก่งทุกเรื่องยกเว้นงานในหน้าที่แก้ปัญหา3จังหวัดใต้ แนะว่าให้ลงไปอยู่ใต้ดีกว่ามาเฝ้านปช. แล้วก็ว่าพลเอกประยุทธ์ว่าอย่าคิดว่าตัวเองเก่งเท่ จะประกาศกฎอัยการศึกเหรอที่มาตั้งบังเกอร์เต็มเมืองน่ะ นี่จตุพรพูดส่วนที่ผมมาเล่าได้ บางอันมันพูด ละลาบละล้วงจาบจ้วงผมไม่เอามาพูด แต่สรุปว่า ไอ้คนคนนี้มัน ชั่วร้ายเลวทรามสมบูรณ์แบบจริงๆผมบอกกับพี่น้อง พี่น้องทั้งหลายครับ ที่มันอ้างว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เมื่อปี 2553 แล้วมีคนเสื้อแดงตาย 89 คน นี่มันก็โกหกนะครับ ยอดคนตายนี่มันโกหกมาตลอด เมื่อปี 2552 มันก็โกหก แต่โกหกหนักกว่านี้อีก ถ้าพี่น้องหลับตานึกย้อนหลังไปได้ ไอ้จตุพรไอ้ณัฐวุฒิไอ้วีระ สารเลวเหล่านี้ มันรับแผนทักษิณมา แล้วก็จ้างคน มา จัดม็อบ ชุมนุม และก่อจราจล ในปี 2552 ยกพวก ไปล้มการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนที่พัทยา แล้วก็มาตีปี๊บว่า เป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่เพราะล้มการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนได้ แล้วกลับมายึดกรุงเทพ ยึดสามเหลี่ยมดินแดงยึดอนุสาวรีย์ชัยภูมิสามแยกสี่แยกทั้งหลาย ข่มขู่บังคับประชาชน ประชาชนที่ดินแดงที่อยู่แฟลตดินแดง ไม่ออกมาร่วมชุมนุมด้วย พวกมันเอารถบรรทุกแก๊ส ไปจอดหน้าแฟลตดินแดงแล้วขู่พี่น้องชาวดินแดงว่า ถ้าไม่ลงมาร่วมชุมนุมจะระเบิดรถแก๊สให้ตายกันให้หมด